ที่สำคัญที่สุดเมื่อคิดว่าการนำเสนอการครอบครองหมายถึงความสำเร็จนั่นคือเปลือกที่มีความไม่มั่นคงเข้าใจไหมเหมือนกุ้งก้ามกรามล็อบสเตอร์มีเนื้อแน่นและมีหลายครั้งที่มันนิ่มและกินไม่ได้อ่อนบัดนี้เราพูดถึงมนุษยชาติที่นำเสนอตัวเองราวกับสิ่งสวยงามกุ้งล็อบสเตอร์แต่ข้างในเป็นข้าวต้มมีรสขมกินไม่ได้และจริงๆแล้วสามารถทำได้วางยาพิษคุณจรใช่ฉันเข้าใจเรื่องนั้นดีบัดนี้สำนวนที่พระเยซูทรงใช้ว่าคนรวยจะเข้าอาณาจักรสวรรค์นั้นยากกว่าคนรวยอุทลอดรูเข็มก็เป็นจริงแม้ว่าจะมีไม่เป็นอันตรายต่อความมั่งคั่งนั่นเองเป็นผลเสียตามวิธีของคนเกือบทุกคนอรักษามันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ทอมถูกต้องคุณมีความเข้าใจอย่างสมบูรณ์อื่นความเข้าใจก็คือธุรกิจคือหนทางที่คุณสามารถให้ได้เข้าใจไหมจอห์นโอเคใช่ขอบคุณมีคำถามหนึ่งข้อที่เกี่ยวข้องงอกับฉันเกี่ยวกับความยากจนเหตุใดความทุกข์อันใหญ่หลวงที่เราได้เห็นจึงมีอยู่ด้วยประชาชนที่กำลังทุกข์อยู่แล้วฉันพูดถึงความอดอยากที่มีอยู่ หนึ่งเก้าแปดห้าหนึ่ง ในซูดานและเอธิโอเปียและน้ำท่วมในบังกลาเทศสำหรับฉันดูเหมือนว่าสิ่งเหล่านี้กำลังโจมตีคนจนและถ่อมตัวซึ่งเป็นผู้สมควรได้รับน้อยที่สุดนี้ฉันไม่เข้าใจกระบวนการ นั้นทอมคนที่พูดถึงกฎแห่งกรรมจะพูดว่ามันเป็นกรรมของพวกเขาเราอยากจะแสดงให้ท่านเห็นว่าไม่เป็นเช่นนั้นก็เป็นกรรมของโลกที่ได้ได้สร้างสิ่งนี้ขึ้นมามันเป็นสถานการณ์ ดังที่นาซารีนกล่าวไว้ของผู้ให้กู้ยืมเงินในวัดมันเป็นสถานการณ์ของความโลภของแรงจูงใจทางการเมืองทั้งหมดนี้ทำให้ลงมาน้ำท่วมซึ่งชะล้างอาหารออกไปในบังคลาเทศนั่นก็คือความทุกข์ไม่สมควรได้รับทุกข์นั้นมันเป็นกรรมของโลกเหล่านั้นผู้หันศีรษะผู้เชื่อว่าความทุกข์จำเป็นการกำจัดประชากรเพื่อให้โลกมีสถานที่ที่ชัดเจนยิ่งขึ้นบรรดาผู้ใจแข็งเราคงไม่ปรารถนาที่จะตกอยู่ในสถานการณ์ของพวกเขาในอนาคตเวลาเช่นเดียวกับชาวยิวหกล้านคนที่นำชาติอิสราเอลออกมาสิ่งเหล่านี้วิญญาณยังเสียสละเพื่อพยายามยกระดับโลกให้อยู่ในตำแหน่งนั้นควรอยู่ในโลกแห่งความรักที่บรรลุความสมดุลอย่างสมบูรณ์ระหว่างทางร่างกายและจิตวิญญาณทั้งด้านลบและด้านบวกจรสำหรับฉันมันยังคงเป็นบทเรียนแปลกๆที่คนโลภและประเทศที่ละโมบต้องเรียนรู้ในลักษณะที่ครั้งหนึ่งเคยถูกกำจัดไปจากพวกเขาของมันการเรียนรู้แบบนั้นยากกว่าการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงตัวพวกเขาเองทอม คนในแต่ละชาติต้องเคลื่อนไหวเพื่อนำมาเปลี่ยนประเทศมีหัวหน้ารัฐบาลตามสมควรดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผู้คนในโลกแห่งความซับซ้อนของคุณทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นจำเป็นต้องมีความตื่นตัวภายในชนชาติเหล่านั้นเพื่อที่จะเข้าใจว่าพวกเขาจะต้องยึดและเดินหน้าต่อไปเพื่อหยุดยั้งรัฐบาลของตนทำสิ่งที่พวกเขาอนุญาตให้ทำในอดีตเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนตอนนี้ต้องเข้าควบคุม